29 ธันวา 2496
โรงเรียนบ้านหมากแข้งจัดตั้งและเปิดทำการเรียนการสอนวันที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2496 ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ 133 ถนนอำเภอ ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี มีพื้นที่จำนวน 39 ไร่ 3 งาน 83 ตารางวา ปรัชญาโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญ ประพฤติดี มีวินัย ตั้งใจเรียน สีประจำโรงเรียนคือ สีขาวและสีม่วง โดยสีขาวหมายถึงความสะอาดบริสุทธิ์ สีม่วงหมายถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน เคารพผู้อาวุโส และมีต้นหมากแข้งเป็นต้นไม้ประจำโรงเรียน โรงเรียนบ้านหมากแข้ง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้จัดการศึกษา 4 ระดับ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6
รวมทั้งหมด 86 ห้องเรียน มีนักเรียน 3,313 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 183 คน
บริหารงานโดย นายเจริญชัย บรรเลงรม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหมากแข้ง และรองผู้อำนวยการทั้ง 4 ได้แก่ นางสิริกัญญาคำดวง นางอรุณสิริจันหล่น ว่าที่ร้อยโทอนุวัฒน์ทาสีดำ และนายวิชิตสำราญ โรงเรียนบ้านหมากแข้ง บริหารงานตามยุทธศาสตร์การจัดการศึกษา โดยมีวิสัยทัศน์ คือ โรงเรียนบ้านหมากแข้ง เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ พัฒนาครูและผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีรูปแบบการบริหารจัดการ BMK Model ที่ประกอบด้วยวงรอบ 4 ชั้น ซึ่งหมายถึงการบริหารจัดการอย่างมีคุณภาพ โปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ ครูและบุคลากรทุกคนได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ประสานความร่วมมือกับเครือข่าย ทั้งองค์กรภาครัฐ เอกชน และชุมชน ตลอดจนผู้ปกครอง ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการ โดยมีระบบประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิภาพของโรงเรียน กำกับดูแลการบริหารงานทั้ง 4 ฝ่าย ซึ่งส่งผลต่อการพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพของแต่ละบุคคล
ทุกเรื่องราวล้วนความดีที่เสกสรร ครูผู้ปกครองศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน ร่วมจิตมั่นเร่งรัดพัฒนา สร้างหมากแข้งสร้างอุดรและสร้างชาติ เด็กฉลาดชาติเจริญเดินศึกษา เพื่อเมืองไทยเราร่วมใจพัฒนา การศึกษาพาชาติคงยืนยงเอ่ย